ขณะที่การดูแลคุมเข้มแนวชายแดนทั้งทางบกและก็ทางอากาศนะคะ เพื่อสกัดกั้นเรื่องของการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ เนื่องจากหลายฝ่ายหวั่นกลัวว่าในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะ จะเป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวนะคะ ที่จะเดินทางเข้าและออกเป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่ได้มีการสนธิกำลังคุมเข้มแนวชายแดนไทยมาเลเซีย โดยมีการลาดตระเวนทั้งทางบกทางอากาศนะคะ เพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวรวมถึงคนไทยหลบหนีเข้ามา โดยไม่ผ่านการตรวจเรื่องของการป้องกันโควิด -19 หลังจากสถานการณ์ในไทยยังคงสุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดการระบาดรอบ 2 นะคะ เนื่องจากว่ามาเลเซียเองหรือว่าเมียนมายังคงพบการระบาดอย่างต่อเนื่อง โดยสถานการณ์โควิดนะคะที่สุ่มเสี่ยงจะกลับมาระบาดรอบ 2 หลังพบผู้ต้องขังติดเชื้อนั้นเนี่ยนะคะ รวมถึงการระบาดในเพื่อนบ้านที่หลายคนเป็นห่วงว่าอาจจะทำให้ประเทศไทยเราเข้าข่ายเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ทำให้ทางเจ้าที่นะคะได้มีการส่งกำลังเข้าไปรับผิดชอบตามแนวตะเข็บชายแดน โดยได้มีการคุมเข้มนะคะ แนวชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและมาเลเซีย โดยเฉพาะการลาดตระเวนนะคะทั้งทางบกและก็ทางอากาศ โดยนำกำลังทหารจากหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารราบที่ 5 และก็นักบินจากค่ายอิงคยุทธบริหาร จากอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนำเฮลิคอปเตอร์ ออกลาดตระเวนตรวจสอบทางอากาศตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทั้ง 3 อำเภอ ก็คืออำเภอสะเดา นาทวี และก็สะบ้าย้อย ตั้งแต่ด่านพรมแดนประดังเบซา ด่านพรมแดนสะเดา และก็ด่านพรมแดนบ้านประกอบ ซึ่งมีแนวชายแดนติดกับรัฐเปอร์ลิส รัฐเคดาของมาเลเซีย โดยจะเน้นพื้นที่ป่าเขาที่เป็นช่องทางธรรมชาติ ขณะเดียวกันทางเจ้าที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนได้มีการปูพรมค่ะ ออกเดินเท้าลาดตระเวนนะคะภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการลักลอบเดินทางเข้ามาของแรงงานต่างด้าว รวมถึงคนไทยที่ทำงานอยู่ในมาเลเซีย โดยใช้ช่องทางทางธรรมชาติ โดยเจ้าที่บอกว่าที่ผ่านมาได้มีการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยพบว่ามีการนับจำนวนแล้วโดยรวมเนี่ยประมาณนับร้อยคนทีเดียวที่ถูกเจ้าที่จับกุมได้ค่ะ ขณะที่การดูแลคุมเข้มแนวชายแดนทั้งทางบกและก็ทางอากาศนะคะ เพื่อสกัดกั้นเรื่องของการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ เนื่องจากหลายฝ่ายหวั่นกลัวว่าในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะ จะเป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวนะคะ ที่จะเดินทางเข้าและออกเป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่ได้มีการสนธิกำลังคุมเข้มแนวชายแดนไทยมาเลเซีย โดยมีการลาดตระเวนทั้งทางบกทางอากาศนะคะ เพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวรวมถึงคนไทยหลบหนีเข้ามา โดยไม่ผ่านการตรวจเรื่องของการป้องกันโควิด -19 หลังจากสถานการณ์ในไทยยังคงสุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดการระบาดรอบ 2 นะคะ เนื่องจากว่ามาเลเซียเองหรือว่าเมียนมายังคงพบการระบาดอย่างต่อเนื่อง โดยสถานการณ์โควิดนะคะที่สุ่มเสี่ยงจะกลับมาระบาดรอบ 2 หลังพบผู้ต้องขังติดเชื้อนั้นเนี่ยนะคะ รวมถึงการระบาดในเพื่อนบ้านที่หลายคนเป็นห่วงว่าอาจจะทำให้ประเทศไทยเราเข้าข่ายเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ทำให้ทางเจ้าที่นะคะได้มีการส่งกำลังเข้าไปรับผิดชอบตามแนวตะเข็บชายแดนโดยได้มีการคุมเข้มนะคะ แนวชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและมาเลเซียโดยเฉพาะการลาดตระเวนนะคะทั้งทางบกและก็ทางอากาศโดยนำกำลังทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 และก็นักบินจากค่ายอิงคยุทธบริหารจากอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนำเฮลิคอปเตอร์ออกลาดตระเวนตรวจสอบทางอากาศตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทั้ง 3 อำเภอก็คืออำเภอสะเดา นาทวี และก็สะบ้าย้อยตั้งแต่ด่านพรมแดนประดังเบซาด่านพรมแดนสะเดาและก็ด่านพรมแดนบ้านประกอบซึ่งมีแนวชายแดนติดกับรัฐเปอร์ลิสรัฐเคดาของมาเลเซียโดยจะเน้นพื้นที่ป่าเขาที่เป็นช่องทางธรรมชาติ ขณะเดียวกันทางเจ้าที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนได้มีการปูพรมค่ะออกเดินเท้าลาดตระเวนนะคะภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการลักลอบเดินทางเข้ามาของแรงงานต่างด้าวรวมถึงคนไทยที่ทำงานอยู่ในมาเลเซียโดยใช้ช่องทางทางธรรมชาติโดยเจ้าที่บอกว่าที่ผ่านมาได้มีการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอย่างน้อยเนี่ยพบว่ามีการนับจำนวนแล้วโดยรวมเนี่ยประมาณนับร้อยคนทีเดียวที่ถูกเจ้าที่จับกุมได้ค่ะ